เวลาเหนื่อยมากๆหายใจจะดังฮีดฮีดหายใจไม่สะดวกครับหายใจลงมาแค่นี้มันไม่อิ่ม สวัสดีครับจักรพันธ์ศรีแก้วครับบ้านเดิมเป็นคนขอนแก่นเมืองดอกคูณเสียงแคนครับ ปัจจุบันนี้อาศัยอยู่ที่ภูเก็ตอาชีพดั้งเดิมผมก็เป็นช่างไม้ครับมา 25 ปีแล้วก็ผันตัวเองครับมาเป็นตัวแทนประกันชีวิตแล้วก็ขยับตัวเองมาเป็นเซลล์ของบริษัทเครื่องกรองน้ำยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งครับ ปัญหาสุขภาพของผมก็คือ มีอยู่ด้วยกัน2เรื่องครับเรื่องแรกก็คือบุคลิกภายนอกครับทุกท่านเวลาตอนที่เราทำตลาดเราเป็นเซลล์นะครับเนาะเราใช้รถจักรยานยนต์ครับในการทำการตลาดแน่นอนครับต้องสวมหมวกกันน็อกทั้งวันใช่ไหมครับสิ่งที่ตามมาก็คือปัญหาการแพ้หมวกกันน็อกครับ <laughs> ผมมันค่อยๆบางไปเรื่อยๆบางไปเรื่อยๆครับแรกๆก็คิดบวกเนาะคิดว่าร้านมั่งร้านมีร้านแบบนี้เศรษฐีแน่นอนใช่ไหมครับแต่นานๆเข้าก็รู้สึก มันไม่ค่อยสบายใจนะครับเนาะรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจตัวเองอยู่ลึกๆส่วนปัญหาข้อที่2ก็คือผมเนี่ยครับเป็นช่างไม้มา 25 ปีใช่ไหมครับเราทำงานอยู่กับฝุ่นละอองครับอยู่กับฝุ่นไม้สิ่งที่ตามมาคือเรารู้สึกว่ามีอาการเหนื่อยหอบครับหายใจเวลาเหนื่อยมากๆหายใจจะดังฮีดฮีดหายใจไม่สะดวกครับหายใจลงมาแค่นี้มันไม่อิ่มเคยไปหาคุณหมอครับคุณหมอก็เอายาให้ก็คือยาขยายหลอดลมแล้วก็ยาพ่นแล้วคุณหมอก็แนะนำว่ามันไม่สามารถรักษาให้หายได้หรอกคุณหมอก็แนะนำให้เปลี่ยนอาชีพครับช่วงนั้นครับชีวิตไม่ค่อยมีความสุขเลยไปไหนมาไหนก็ต้องพกผ้าเช็ดหน้าตลอดเวลาครับได้ช่องทางพอดีครับก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนอาชีพตั้งแต่วันนั้น เพื่ออยากจะหลีกเลี่ยงจากสภาพแวดล้อมเดิมๆครับ ตอนออกมาทำอาชีพประกันชีวิตใหม่ๆก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นนะครับเนาะยังเหนื่อยยังหอบอยู่โดยเฉพาะเวลาขี่รถจักรยานยนต์ผ่านแดดร้อนๆเราจะรู้สึกว่าเหนื่อยง่ายเราจะต้องจอดรถครับพักใต้ต้นไม้เพื่อที่จะหายใจยาวๆให้ตัวเองกลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็นอกจากอากาศร้อนแพ้อะไรถ้าเข้าห้องแอร์ก็ยิ่งแย่ใหญ่ครับโอ้โหขี้มูกขี้ตาไหลออกมาทานอาหารเผ็ดๆก็ไม่ได้ครับมันก็ไหลเยิ้มออกมา รำคาญครับเวลาคุยกับลูกค้าก็เสียบุคลิกครับขี้มูกไหลเยิ้มต้องพูดไปก็ต้องเช็ดขี้มูกไปหรือพูดไปก็จะมีเสมหะที่ลำคอนะครับต้องคอยขากเสลดอยู่ด้วยเสียความคือมันเสียบุคลิกนะครับของคนขายประกันชีวิต แล้ววันหนึ่งครับเหมือนกับบุญยังมีเนาะได้มีโอกาสมาขายประกันชีวิตให้กับโค้ชยุทธนาแสงชาติครับ แล้วท่านก็เลยแนะนำผลิตภัณฑ์ Super4RAC ให้ผมแรกๆแล้วก็ อะไรผลิตภัณฑ์อะไรมันจะแพงขนาดนั้นเนาะน้ำคิดว่าเป็นน้ำผลไม้ธรรมดาไงแต่โค้ชยุทธนาก็บรรยายให้ฟังว่านี่มันไม่ใช่น้ำผลไม้นะครับมันคือ nutraceutical มันคืออาหารบำบัดซึ่งมันสามารถบำบัดอาการปวดบวมอักเสบในร่างกายเราได้โดยเฉพาะปอดของผมครับที่อักเสบมันสามารถเข้าไปฟื้นฟูได้โดยเฉพาะปัญหาภูมิแพ้ของผมนะครับมีขี้มูกไหลมีน้ำมูกไหลออกมาเยิ้มๆนะครับมันแก้ปัญหาได้ก็เลยตัดสินใจลองซื้อไปรับประทานดูครับ ผ่านไปเดือนหนึ่งครับเหลือเชื่ออาการที่มันเคยเหนื่อยเคยหอบนะครับ ที่เราต้องขับรถเวลาเจอแดดร้อนๆเราต้องจอดพักมันไม่มีครับมันหายไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> ขี้มูกที่มันเคยมีอยู่มันก็แห้งไปครับผ้าเช็ดหน้าไม่ต้องพกแล้วนี่คือความมหัศจรรย์ของผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วมันยิ่งดีกว่านั้นครับทุกท่านมันมหัศจรรย์กว่านั้นก็คืออะไรครับเส้นผมนะครับที่มันเคยบางเนาะศีรษะที่มันเคยล้านใช้ยาปลูกผมยี่ห้ออะไรไม่รู้ต่อยี่ห้ออะไรครับหลักร้อยหลักพันก็ซื้อมาใช้หลายหลากหลายยี่ห้อครับ มันก็ไม่ดีขึ้นครับทั้งแบบกินทั้งแบบทาทั้งกินทั้งทาในหลอดเดียวกันครับมันก็ไม่งอกขึ้นมา แต่พอเรามาทานผลิตภัณฑ์ Super4RAC ครับติดต่อกัน 3-4 เดือนครับไม่น่าเชื่อครับมีผมเล็กๆครับลูกผมค่อยๆโผล่ขึ้นมาค่อยๆยาวขึ้นมาเรื่อยๆและตอนนี้ก็ขึ้นมาดกดำอย่างที่ทุกท่านเห็นนี่แหละครับนี่คือความมหัศจรรย์ของผลิตภัณฑ์ Super4RAC จริงๆและยิ่งกว่านั้นครับทุกท่าน ยุคโควิด -19 เนี่ยนะครับเนาะถ้าหากว่าปอดผมยังย่ำแย่เหมือนเดิม ผมเชื่อว่าผมจะต้องแจ็คพอตติดไวรัสโควิด -19 อย่างแน่นอนเพราะอะไรครับเจ้าไวรัสโควิด -19 นะครับมันเปรียบเสมือนกับสะเก็ดไฟมันกระเด็นไปที่ไหนที่นั่นรับรองวายวอดถ้าหากมากระเด็นมาที่ปอดแล้วครับปอดของเราต้องวอดวายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นทุกท่านครับถ้าหากว่าใครมีปัญหาปอดไม่ดีปอดอักเสบเหมือนผมหรือมีปัญหาภูมิแพ้ขี้มูกไหลเสมหะในลำคอเหมือนผมนะครับเนาะ ท่านใช้ผลิตภัณฑ์ Super4RAC เลยครับเอามาแก้ปัญหาให้ท่านรับรองว่าท่านต้องร้องเพลงขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆขอบคุณ เหมือนที่ผมร้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ Super4RAC เลยครับขอบคุณครับ